บีม พิมพิชยาทนไม่ไหวเผยสาเหตุแพ้สหรัฐทั้งทั้งที่มีโอกาสชนะแล้ว เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ดูเดือดจริงๆค่ะสำหรับบีม พิมพิชยาก๊กรัมย์ท็อปสกอร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เกมแพ้เจ้าภาพทีมชาติสหรัฐอเมริกาไปอย่างหวุดหวิด หนึ่งถึงสาม เซต ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด และ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วีเด สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สาม นัดที่ หนึ่ง ที่เมืองอาร์ลิงตัน รัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา พิมพิชยายอมรับว่ารู้สึกเสียดายที่มีบางช่วงจบสกอร์ไม่ได้ โดยกล่าวว่าเกมนี้เราสู้กันได้สูสีมาก แต่ก็มีบางช่วงเวลาในช่วงท้ายเซตที่ทีมไม่สามารถทำแต้มได้ ซึ่งน่าเสียดายอย่างมาก ตั้งใจที่จะกลับไปดูวิดีโอเพื่อวิเคราะห์ว่าทำไมถึงไม่สามารถทำแต้มได้หรือจบสกอร์ไม่ได้ต้องชื่นชมเขาด้วยที่ปลายปลายเซตทำได้ดีมากจริงๆ หากทีมสามารถเล่นได้ในระดับเดียวกันนี้ก็มีโอกาสที่จะชนะเกมกับเยอรมนีแต่อยากให้เราเสริมเกมรุกให้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกจุดสำคัญที่ต้องปรับปรุงคือบอลแรกวันนี้คู่ต่อสู้เสิร์ฟดีมากทำให้บอลแรกไม่สามารถเปิดได้อย่างสมบูรณ์แบบเพื่อให้ตัวเซตสามารถเล่นบอลสูตรของทีมได้อย่างเต็มที่หากบอลแรกดีบอลสูตรของทีมจะออกมาครบเครื่องอย่างแน่นอน